สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาลุยกันต่อนะฮะผมก็หลังจากที่เราได้ทำการสุ่มเทพการันตีมาเรียบร้อยนะฮะก็ได้มาประดับ ไอ ดี นะครับเดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยฮะก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านในส่วนของ playlist Megamon ได้ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะอ่ะไปรับชมกันได้เลยนะครับก็ขอฝากช่องสำรองด้วยนะ Plern Zone Gaming นะครับกับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะกันนะครับผมตรงนี้เป็นช่องสำรองนะครับเอาไว้ลงกรณีช่องมีปัญหานะครับก็จะมีการอัปเดตในส่วนของเกม พี ซี ด้วยตรงนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวทำภารกิจกันนะครับตรงนี้ ภารกิจที่เราจะต้องปฏิบัติและทำกันนะครับผมตรงนี้นะอ่ะไปกันเลยนะครับ กดไปกดไปนะครับผม นี่ตกปลาด้วย อ่ะเดี๋ยวเรา จะมาฟอร์มทีมกันใหม่วันนี้นะฮะผมบอกกันเลยว่า ตัดสินใจยากเหมือนกันว่าจะเอาตัวไหนเข้าและออกนะฮะแต่ที่นอนตัวที่เข้าวันนี้ก็คือตัวใหม่ของเรานั่นเองซึ่งผมเล็งมันไว้ตั้งนานแหละผมพูดเสมอนะครับว่า ตู้ที่หลุดจากวงล้อเนี่ยผมจะเก็บให้หมดเลยนะครับผมอ่าแล้วมันเป็นตัวที่ผมกำลังต้องการด้วยนะครับผมมีมาชาโดแล้วผมก็จะเล่นลูนาร่าแล้วผมก็หากิลาติน่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็โอเคเลยนะ ใช้ได้ระหว่างที่ผมกำลังรอนกวายเข้ากู้การันตีนะมันเข้าตู้ value pack มาสองรอบไปนะเดือนเนี้ยนะครับสองอาทิตย์ติดแล้วนะแต่ว่าผม ก็คือผมไม่เติมไงผม ปฏิญาณตนไว้ว่าผมจะเล่นแบบว่าไม่เติมสักบาทนะฮะต่อให้มันมาล่อให้ตายครับสามสิบห้าบาทสี่ดาว คือถ้าเป็นคนอื่นคือกดแล้วนะครับแน่นอนนะฮะซื้อมาประดับทีมอยู่แล้วนกวายแล้วไอดีคุณจะเก่งขึ้นโหยเห็นทันตาเห็นน่ะนะครับผมแต่ผมก็ทรงๆไว้ก่อนนะกันผมเน้น เทพจากตู้การันตีเทพแล้วกันนะครับผมก็เก็บเพชรมาเนี่ย ก็จาก เจ็ดหมื่น เหลือ ห้าหมื่น นะฮะก็ใช้ไปเรียบร้อยนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวส่งม่อนไปก่อน ก็ถือว่าใช้หน่อยนึงแล้วกันก็ในระยะเวลาวันสองวันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็ตัดสินใจทีนึงว่าผมจะเอาเพชรมาสุ่มทำห้าดาวต่อหกดาวเจ็ดดาวไปเรื่อยต่อหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงแล้วผมมี Legendary Universal Shard อีกประมาณร้อยหนึ่งเกือบร้อยอ่ะ ได้ได้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็กล่องนะครับถ้าเกิดผมสุ่มซ้ำๆผมก็จะได้กล่องของตัวมันเองก็อาจจะเปิดได้อีกตัวหนึ่งเบ็ดเสร็จแล้วถ้าเกิดผมผมคำนวณนะได้ประมาณห้าตัวแต่ผมยังไม่ได้ไปดูนะครับว่าห้าตัวมันกดได้กี่ดาวนะ น่าจะได้ประมาณลูนาร่าประมาณห้าตัวนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าอ่า passive แรกเนี่ยมันจะออกมาตอนเจ็ดดาวนะฮะกับสิบดาว นะครับผม คือผมเองผมก็ไม่เคยเล่นลูนาร่าแบบเป็นจริงเป็นจังเคยเห็นแต่ top เซิร์ฟเขาเล่นกันนะครับผมก็โอเคอยู่นะฮะ อ่ะโอเค ไปไปไปเดี๋ยวไปสุ่ม rune ด้วยนะเนี่ย rune เนี่ยผมจะสุ่มเล่นเลยนะ ผมเอาทองกดเลยนะห้าแสนห้าแสนห้าแสน ผมจะเอามาใช้นะครับ อ่าโอเค เจ๋ง กดแม่งเลยครับ rune จัดมา เออ อุ้ยได้ Essence อัพ rune ด้วยนะ ไอ้ก้อนม่วงๆจะเป็นตัวอัปเกรด rune นะฮะ ให้ rune มันเขาเรียกว่านะ มีไอ้นั่นเก่งขึ้นอ่ะนะครับผม อ่ะโอเค เออใช่ เดี๋ยว อ่า สัปดาห์หน้า เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ไม่แน่ใจว่าวันจันทร์หรือวันอังคาร เดี๋ยวผม อ่าทำคลิปในส่วนของ การ การเล่นระบบ rune นะฮะ วิธีหา วิธีอัปเกรด วิธีใส่ อะไรประมาณนี้แล้วกัน ง่ายๆนะครับ คลิปไม่ยาวมาก เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ มีน้องๆ request มาหลายคนมากนะครับ ว่าใส่ rune ยังไงดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกด automatic เหมือนผมเนี่ยผมก็กด automatic เพราะว่าผมมี rune น้อย แล้วก็มันยังไม่เป็น rune ที่เข้าสู่ระบบของมันอ่ะ ก็สามารถใช้ใช้รวมๆกันไปก่อนนะครับ อ่ะ ครบแล้วนะครับ สบายๆนะครับ แค่นี้เอง นะครับผม มาลูนาล่า นี่มาแล้วครับ ตัวเทพของเรา นี่ กดไป อันนี้คร่าวๆก่อนนะ คร่าวๆใจเย็นๆนะฮะ คร่าวๆ คร่าวๆก่อนใจเย็นๆนะฮะ ยังมี dungeon รายวันอีกนะครับ กดไป dungeon รายวัน นี่ ของจริง เย้สุดยอด ไปเลยครับผม โอเค นอกเหนือจากนี้ไอ้ก่อน dungeon ต้องลงสี่ดันใช่ไหม ดันให้ครบ ลงให้ครบ ลงให้หมดเลยนะครับ สิทธิ์ในวันหนึ่งอย่าให้เหลือ คือเล่นจริงๆอะ activity point ประมาณห้านาทีก็จบละนะครับผม ที่เหลือก็อิสระละนะฮะ อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นอะไร อยากซื้อของร้านค้าด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อของร้านค้าเลย อ่ะ Mastery Shop เปิดแล้วนะครับ ซื้อได้สองชิ้น ผมจะซื้อเฉพาะที่ใช้ทองนะครับ เพชรนี่ผมจะไม่ค่อยจะยุ่งกับมันเท่าไหร่ นะครับผมตรงนี้ วันนี้คิดว่าน่าจะได้พลังค่อนข้างเยอะนะ อืม เพราะ อี พี ที่ผ่านมาคือ สามแสนถ้วนเลยนะ อี พี นี้ถ้าจบ สามแสนหนึ่งหมื่น ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ มันยังอัพได้ไม่เต็มที่อ่ะ พลังกายผมก็หมดแล้วด้วย ซื้อ เดี๋ยวก็ต้องซื้ออีก ตอนนี้เพชรมี ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ จัดไปสบายๆเลย อ่ะ ซื้อของในร้านค้าด้วยนะครับ นี่ซื้อสไตล์ไว้ ห้า ชิ้น สไตล์ก็ตอนนี้ สิบ ดาวนะครับ สิบสอง ดาวนี่แป๊บเดียว ผมว่าไม่เกินเดือนนี้สิบสอง ดาวแล้ว นะครับ อ่ะ จัดมานะครับผม ก็เหลือเป็นหนังสือเดินทางฝึกฝน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันตรงนี้ตาม step เลย เปิดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะอัพด้วยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดมันผ่านหนังสือได้ก็ผ่านไปเลยนะฮะ อ่า อัปเกรดได้เลยพอดีเลยนะครับ อ่า เหลืออะไรบ้างอะนะครับ เหลือไอ้ robot อีกอันนึง เดี๋ยวเวลาจะหมดละ มันจะ reset วันแล้ว <laughs> วันนี้ผมเล่นดึกไงนะครับ ไม่มีแล้วนะ โอเค ความสำเร็จของ quest ใช่ไหมฮะ รับไปเลยมีแต่เพชร ได้แต่เพชรอะเพชรทั้งนั้นอะบอกแค่นี้เลย นี่ก็ใกล้ละนะครับผม อ่ะ ก็ยังเหลือ <laughs> ยังไม่หมดนะ เออ ดูให้ดีนะครับนี่ อ่ะ อย่าลองเล่นดูซิว่า เล่นได้ไหม อย่างเท่อะ แอนิเมชันมัน วันนี้คงไม่ได้เล่นผ่านด่านเนี่ย แต่ว่า จะลองเล่น Adventure Road ดูว่าผ่านไหมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผ่านหรือเปล่า เฮ้ย ได้อยู่ครับ เอาเว้ย แต่ว่าพลังเราเพิ่มขึ้นด้วยแหละนะครับ มันก็เลยผ่าน เอาสักชั้นร้อยหนึ่งแล้วกันวันนี้ <laughs> Adventure Road ชั้นหนึ่งร้อยน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวต้องไปปั้นโปเกมอนใหม่แล้วด้วยนะครับผม นี่ได้อีกแล้วครับ สะสมมา เหรียญแมวอ่ะ ชั้นที่หนึ่งร้อยนะว่าน่าจะไหวอยู่มั้ง หรือว่าจะจอดชั้นที่ เก้าสิบแปดใช่ไหม ได้เก้าสิบแปดใช่ไหม เฮ้ยยังได้อยู่ต่อไปเก้าแปดเนี่ยเก้าแปดละ เมื่อกี้เก้าเจ็ด จัดไปเลยครับ มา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  ข้ามไปเลย เฮ้ย ได้อยู่นะฮะ ได้เพชรด้วยนะครับ เอาค้างเลยครับ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยยังได้อยู่ นึกว่าเกมซะแล้วนะครับ <laughs> มาไป ลุยกัน จัดมา ประเด็นคือ Lunala เล่นตำแหน่งไหนดีวะเนี่ย โดนนะครับผม มาชั้นที่หนึ่งร้อยครับ ได้ไหม ไม่รู้จะจบที่ชั้นที่เท่าไหร่นะ ว่าจะเล่นให้ไปให้ได้ไกลที่สุดแหละ เท่าที่จะไปไกลได้แล้วกัน จนกว่ามันจะไม่ผ่านนะครับผม แต่ว่าเราก็ยังจะผ่านอยู่หรือเปล่า เอ้ย ยังผ่านอยู่ครับ โอ้ โคตรแจ่มอ่ะ บอกแค่นี้เลย จัดไปแล้วผจญภัยไปแล้วนี้ อ่า ไปกันต่อครับ โดน อุ้ย ร้อยหนึ่งก็รอดครับ ร้อยหนึ่งก็รอดครับ วันนี้ไม่ได้จบกี่ด่านนะ <laughs> จัดมาเลยตรงนี้ จะเอ๋ เรียบร้อย อุ้ย ยังผ่านอยู่ <laughs> แล้วผ่านเรื่อยๆเลย แล้วดีรีผ่านทีได้ทีละสามสิบเหรียญ สามสิบเหรียญนะ เพชรทีละร้อยทีละร้อยนี่คือแบบรวยอะนะฮะ เออ ได้มีเพชรกับเขาบ้างนะ สายฟรีอย่างเรา เจ๋งนะครับ หนึ่งร้อยสามนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับผม ไปไปไป โซนัส ตูม ผ่านไหม โอ้โห ยังผ่านแบบต่อเนื่องนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็ได้แค่ชั้นประมาณหนึ่งร้อยแปดนะครับผม อ่ะก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าได้มาเยอะนะ <laughs> จากเก้าสิบห้านะ โอเค แจ่มอะบอกแค่นี้เลย คือประเด็นคือได้ของมาเยอะมากนะครับเมื่อกี้ อ่ะก็ Adventure ไม่จบนะเนี่ย โอ้โห วันนี้ภารกิจเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวขอเคสตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวไปปั้น Lunala กัน เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะ ต้องปั้นสักหน่อยอะครับผม ขนาดนี้แล้ว เอาเป็นกรรมไม่ขึ้นมาไฟฟ้าปุ้ม ส่งท่าที่มันต้องการนะครับ โอ้โห ไม่มีเลย ทุเรศมาก เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอเพื่อนเอาดี ผีมา เกราดอส นี่ไงสีชมพู ถัดไป เยี่ยม ส่งถึงคุณ อ่าไม่ใช่ <laughs> เฮ้ย อยู่ไหนวะ ไม่ใช่อ่ะ ธาตุอะไรวะ นี่ไง เต็มเหรอ นี่ถูกละ อ่าโอเค ส่งประมาณนี้นะครับ เพื่ออะไรก็เล่นไปหน่อยนึงนะ แต่เป้าหมายของเราก็คือ จะอยู่ในส่วนอื่นด้วยนะครับ เคลียร์ตรงนี้ก่อน ตึ้งๆ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยว World Boss นะครับ สักหน่อยนะ Challenge Challenge ประมาณเซตนี้กำลังดีนะครับ ไป ลุยกันต่อนะฮะ วันนี้ของทั้งหมดผมก็อาจจะไปลงกับ Lunala ส่วนใหญ่ ไปเลย Ancient Alakazam ฟูดิน ฟูดินร่างโบราณอะในตำนานนี่เหรอ ผ่านไหม อืม โอเค ได้ damage มา สิบเก้า ล้านนะครับผม ถือว่าโอเคนะ อ่ะ ก็มาลงแล้วกันให้ครบนะครับ ตรงนี้ สาม รอบนะฮะ อ่ะ มีอะไรอัปเดตบ้างนี่ไง สเปน นี่ครับ รางวัลใช้จ่ายเพชรนะครับผม โอ้โห แล้วผมได้บัน ได้บันกิรัตมาอีกสองตัว โอ้โห แจ่มๆมา ผมบอกกันเลยว่านี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ กิจกรรมที่มันจะได้ไอทงไอเทมต่างๆ รีวิวไปแล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับ ตรงนี้อีกนะ นี่ครับ ใช้จ่ายทองอีก โอ้โห แล้วได้ทองคืน ประเด็นคือได้ทองคืนมาอีก สี่แสน โอ้โห ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับผม สุดยอดครับ อ่ะ Lucky Bag ครับ มีทำอะไร อ๋อ สำเร็จ โอ้โห สำเร็จหลายอันเลย ใช้เพชรไปเฮ้ย เปิดอีกแล้ว ปึ้ง purchase stamina เอ้ย มาแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างอะนะ อันนี้แปด อันนี้สาม clear Aether Paradise เหรอ สามครั้งเหรอ หมายถึงอะไร ชั้นเจ็ด สามครั้งใช่ไหม โห เราต้องลงใช่ไหมเนี่ย จัดมา ได้ Aether Paradise เดี๋ยวจัดให้ครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน quest ไง ไม่ใช่หรอก อ่ะเห็นมันจะไม่ผ่าน quest ซะนะครับ ก็ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยแล้วกัน แต่มันต้องการชั้นเจ็ดถึงสามครั้งก็หมายถึงสามวันใช่ไหม ได้เลยจัดให้ไอเราก็ไม่เล่นแต่ละแรก ผมไม่ได้เล่น Aether Paradise มาหลายวันแล้วนะครับ เล่นมั่งไม่เล่นมั่งนะ แต่ต้องทำหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว quest จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ของนะฮะ อ่ะเล่นเล่นไปนะครับ ถึงชั้นเจ็ดเลยนะ ง่ายๆนะแค่เปิดเปิดเปิดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับผม กดไปเรื่อย จริงมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ครึ่งทางแล้วเด้อ เนี่ยถ้าเกิดด่านไหนเราไม่สู้แล้วเข้าไปสู้ได้ง่ายๆนะครับ ครึ่งทางนะ Aether Paradise นะครับผม ลงตามจำนวนแหละนะครับ มันได้ของตรงส่วนอื่นด้วย ตรงอังปงอังเปาอะไรอีกหลายๆอย่าง ที่เราสามารถทำแล้วเราได้รับนะครับ ของรางวัลไอทง item ได้นะครับ เฮ้ยไม่ผ่านเนาะ เอาดีๆเหมือนจะไม่ผ่านนะ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูอีกรอบนึง เมื่อกี้เหมือนมันจะเด้งกลับออกมานะครับ ใช่ไหม เอาชนะนี่ งงเลยผมก็งงเลยฮะ อ่ะไปบูกันต่อครับ Aether Paradise นะครับผม พยายามทำ quest นะ นี่ผมไล่ทำ quest แล้วนะครับ quest กิจกรรมตรุษจีนอ่ะ เดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะครับ อันไหนทำได้รีบทำเลยนะครับผม ตรงนี้ อ่ะ stat boost นะฮะ ไล่ทำไปเรื่อย อีเวนต์ มาดูผมตอบไปก่อนแล้วกัน ผมขี้เกียจตอบ ไม่ขี้เกียจคิดนาน ไปครับ พลังเรา สี่แสนหนึ่งแล้วนะฮะ ได้ buff มาด้วยนะ ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับตรงนี้ วันนี้ไม่ได้เล่นผ่านด่านให้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุยไอ้พวกนี้แหละนะครับ มันก็เหมือนผ่านด่านอะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นผมเล่นด้วย บางทีผมก็ข้ามๆไปไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ กิจพวกนี้ มีแต่ได้กับได้อะของช่วงนี้นะครับผม อืม ของดีครับ ไป เรียบร้อยดีนะฮะตรงนี้ อ่ะ เปิดไป แค่นี้เองง่ายๆครับ เล่นต่อเลย ชั้นเจ็ดรอเราอยู่นะครับผมตรงนี้ ไป อ่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงด่านเจ็ดจนได้นะครับ ผมบอกแล้วว่ามันเล่นง่ายมากนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะฮะ อ่ะ simple เลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ด่านเจ็ดอาจจะร่วงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราสู้กันไม่ไหว มันขึ้นอยู่กับ buff แล้วด้วยให้เรากดกันมานะ เราก็ดู buff หน่อยแล้วกันนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะผ่านได้อยู่นะ พลังมันไม่ได้ห่างกับ อ่า ฝ่ายตรงข้ามเยอะมากนะครับผม โอเค นี่ stat boost ผมเน้น stat อย่างเดียว ผมไม่ค่อยสนใจไหน เปิดกล่องแล้วก็เปิดครับ เวลาแล้วว่าหนีเขาเรียกว่าหนีหนี <laughs> เฮ้ยมันได้ของเยอะอยู่นะ นี่กล่องอุ้ยกล่องแล้วโอ้ถ้าเปิดกล่องต้องไปเจอตัว ordinary ด้วยนะครับ งั้นสู้ ordinary ก็พอน่าจะได้อยู่ difficult นี่คือแบบยากเกินไป โอ้โหแปดแสน ไม่ไหวหรอก ดูท่าแล้ว น่าจะไม่รอดนะครับ ไม่น่ารอดอะ เฮ้ยถ้าไม่ผ่านขึ้นมาแย่เลยนะ โอ้ไม่ผ่านแล้วล่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ย หมุนติ้วๆเลย เฮ้ยผ่านอยู่ครับผม โอ้โหยังไงต่อเพื่อน รีบเลยนี่ครับด่านสุดท้ายละ โอ้โหแปดแสนกับห้าแสนนะ พลังห่างกันตั้งสามแสนน่ะนะครับลองดูแล้วกันเผื่อได้นะฮะ อ่ะไป คลิปนี้เนื้อหาจะเยอะนิดนึงนะฮะก็อุ้ยตายไปหนึ่งตัวเกือบนะ โอเคผ่านเว้ยชั้นเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงื่อนไขของมันคืออะไรนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับวันนี้เราผ่านหมดเกลี้ยงเลยนะ นี่ไงมันก็จะเขียนว่าหนึ่งทับสามเห็นปะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไล่ดูเอา นะครับ drawing pet สามสิบครั้งเรากดไปแปดรอบอ๋อ เฮ้ยเราต้องสุ่มอีกเหรอใช่ไหมมันถึงจะผ่านเบอร์หกใช่ไหม อันนี้เขาใส่ complete S higher dispatch ยี่สิบห้าครั้งหมายถึงอะไรวะ อ๋อมันต้องสะสมดิ แต่เราก็ dispatch ไปแล้วนี่ อ๋อต้องเป็นระดับ S โอ้โห ไอเราก็ไม่เราก็ลืมดูแล้วก็ลืมก็ลืมเลือกด้วยอืม อัปเกรดโปเกมอนสองร้อยครั้งนะฮะ Fortune สี่สิบ Arena สิบสาม Donate Guild เดี๋ยวก่อนนะ Donate Guild เอาให้จบๆไปเลยไหม อ่ะเดี๋ยว Donate เพชรให้ก็ได้อ้าวอ๋อสิทธิ์ปัจจุบันหมดแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ กดได้อีกอะนะฮะ Start up โปเกมอนยี่สิบครั้งโอเคอันนี้เดี๋ยวมันก็จะปลดของมันเองแหละระยะเวลาเหลือกี่วันวะเฮ้ยพอได้อยู่นะฮะ อ่ะก็มี part มีอะไรกดอีกแล้วเนี่ย อือหือเพียบเลยนะครับ โอ้ได้ของอย่างเยอะเลยครับอือหือเป็นแถวอะ <laughs> ของอย่างเยอะเลยนะครับ โอ้นี้มีของอัพเยอะพอสมควรนะครับผมตรงนี้ อ่ะ Lucky Flip อีกนะครับน่าจะได้สี่ครั้งโอ้โหวันนี้ทำภารกิจเยอะมากครับอ่ะเปิดเลยครับ Lucky Flip โอ้ย skin นะฮะโอ้โหตรงหน้านี้ก็ skin หน้านู้นก็ skin อ่ะเออไอ้นู้น skin ฮัตซัมอันนี้ skin ลูนาล่าโอ้โห หน้า skin ทั้งนั้นเปิดมาบิงโคเรียบร้อยอุ้ยได้มูซาชิเฉยเลยอ่ะ เจ๋งต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ Legendary Universal Stone นะฮะ Purchase Stamina จัดมาเปิดได้อีกหนึ่งครั้ง ปึ๋งโอ้ได้แม็กแคปซูลมานะฮะ เหลืออะไรบ้างอ่ะอ๋อเหลือแค่นี้เหรอ เหลือ Challenge Arena ห้าครั้งจัดมาดิครับเดี๋ยวผมไปลงอะไรอัปเกรดก่อนแล้วค่อยลง Arena ดิโอเคไหมผมว่าอัปเกรดก่อนลง Arena จะดีกว่านะครับ Lucky Bag New Year Gift ข้างบน ก็รับไปแล้วเนาะพูดถึงนะ อ่ะตรงนี้ก็เล่นมาหมดแล้วครับแล้วก็เหลือเหลือ Arena ใช่ไหมเดี๋ยวเคลียร์ถุงของก่อนนะครับ มีอะไรอัปเกรดก่อนแล้วกันนะครับอันดับแรก กิจเรือเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โปเกมอนระดับ S ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยวันนั้นผมเลือกอะไรเอาระดับไปวะเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยเลือกผมนึกไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ไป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  ไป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  วันนี้เราต้องปั้น Lunala ด้วยนะเนี่ย เฮ้ยผมได้ skin มาสองตัวผมไปเปิด skin ก่อนไหม โคตรดีวันนี้ วันนี้เราเล่น กิจกรรมล้วนๆเลยนะครับผม ไปที่ตัวละครนะฮะแล้วก็ไปที่ My Feature อันนี้ใช้ใช้เพชรปลดล็อกนะครับสองร้อยแปดสิบเองนะพูดถึงก็ไม่ได้เยอะนะ จริงๆเราควรจะปลดด้วยซ้ำนะเนี่ย เออ จริงก็ไม่ได้เยอะมากนะ มันเป็นแบบปกติมันควรจะปลดทุกอันด้วยซ้ำ อ่ะ ผมยอมแล้วกันยอมเสียเพชรเพื่อปลดแล้วกันเนาะ ส่วนข้างล่างนี่มีตรงนี้ปลดฟรีนะครับเพราะว่า อ่าเรา เขาเรียกนะ เราได้มันมาแล้วเนาะพูดถึงนะ เฮ้ย นี่ใช้มอลโล่ไปก่อนแล้วกันนี่ใช้มอลโล่ ผมใช้ตัวไหนดีอะตัวนี้ก็น่ารักนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ไหม ใช้ตัวนี้ไปก่อน อ่ะเฮ้ยโหพลังขึ้นมาสามแสนหนึ่งนะ ขึ้นมาเยอะเลยล่ะนะครับ นี่ robot ตรงนี้โหผมว่าเชียวว่าคุณคุณว่าเปิดอะไรได้อยู่ นะเหมือนมันจะเปิดอะไรได้สักอย่างหนึ่ง อ่ะความสำเร็จนะครับ มันไม่ได้มาง่ายๆ <laughs> รับของจากลูกน้องตัวเล็กๆก็จิตลิดก่อนแล้วกันโอเค อ่ะอัพมอนกันก่อนนะฮะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ จะอัพตัวเทพที่ผมได้มาใหม่นี่ตัวนี้เลย จัดดิครับรออะไรอ่ะห้าสิบเอ็ดไปดิ เยี่ยม แล้วก็มิตรภาพจัดไป สามสิบหกโอ้ยโคตรน้อยอ่ะนะครับ ก็จะมี status เดี่ยวข้างผีจำกัดอันนี้จัดเลยครับ เอาแบบใช้งานได้เลยไหม จัดมาของผมเยอะครับพลังกายผมมี สองพัน กว่า ไปครับ ไปครับ ดี คนนี้ช่วงช่วงฟาร์มนะ ช่วงปั้นโปเกมอน อ่าไปบวกสองครับสีฟ้า อ่ามา โหได้สามมาเลยอ่ะโคตรกากเลย เออได้สิบสาม อันนี้ได้ดีอยู่นะอันนี้ drop ง่ายอ่ะนะครับพูดถึงนะ อ่ะเลเวลก็จะขึ้นด้วยถ้าเล่นอย่างเงี้ยสบายๆวันนี้ไม่ได้เล่นด่านนะครับรอเลเวลเจ็ดสิบเลยนะว่าจะเล่นได้ มันไม่ปลดนะฮะด่านมันยังตันอยู่นะฮะเล่นมาเกือบหมดละ อ่ะเดี๋ยวไล่ทำตัวนี้มันเรียบร้อย จริงๆมันก็มีวิธีอยู่ก็คือเอาโปเกมอนที่เราไม่ใช้งานย่อยสลายก็ได้เดี๋ยวมันก็จะคืนของเรามาอันนี้เดี๋ยวผมค่อยใช้เป็นไม้ตายแล้วกันนะตัวนี้มันยังพอมีทรัพยากรก็เล่นได้อยู่อะ นะเอาไปเป็น epic แล้วกันนะครับผม อ่าแจม โอเคพลังกายเหลือๆครับ ใช้เพื่อสิ่งนี้เลย <laughs> สามสอง ยี่สิบเอ็ด สิบ ศูนย์โอเค เรียบร้อยไหมครับ epic อ่า เรียบร้อย นี่ค่อยกดต่อ โอ้เป็นสีม่วงเหมือนเพื่อนๆแล้วนะครับ ส่วนดาวเนี่ยก็ต้องหามานะครับ ส่วนในการ combine เนี่ยจะใช้อะไรก็ค่อยว่ากัน นี่หกสิบ นี่ใช้แปดสิบ ก็ต้องเก็บอีกนิดนึงนะฮะ ทักษะนี่ก็จัดไปเลยครับ เต็มก็อัพซะนะครับ สวยครับ อัพไป ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ได้มาดีมากครับ แล้วก็นี่เลย คะแนนพยายาม จัดมา แต่ว่ามาถึงใช้งานได้เลยไหม <laughs> ปั้น Lunala เลย พลังรวมตัวหลักก็อยู่ที่ สามแสน กว่าอยู่แล้วนะฮะ อัปเกรดครับผม เป็นเวลสอง ดี กดเข้าไป อันนี้ปั้นแบบว่าเท่าเท่าที่เราจะมีของนะฮะ เราก็ไม่ได้มีของเยอะด้วยนะฮะ อ่ะ จัดไป เลเวลสาม กดไปเรื่อยๆนะครับ กดจนกว่ามันจะกดไม่ได้นะฮะ อ่ะ โอเค แต่ก็จบที่ potential potential เปิดเลยครับ ปึ้ง เรียบร้อย โอ้ย เลเวลสาม เอ้า เราไม่น่ากดเลย เปิดแบบนี้ค่อยๆเปิดทีละหนึ่งดีกว่า นี่ค่อยๆเปิด ใจเย็น โอ้โห เราก็รีบร้อนไปหน่อย นะ ไอเราก็รีบร้อนไปหน่อย ดีนะ ตรงนี้ กดที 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 ห้าป่ะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้า หมดเกลี้ยงนะฮะ เหลืออะไรบ้างนี่นะครับ อ่ะ ประดับมา อ่ะ แบบรวดเร็ว ทันใจ ไปรษณีย์ด่วน enchant ปุ้ง เวลสิบ อันนี้เราไปฟาร์มด่านระดับยากนะฮะ มาฟาร์มไป ไล่ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ลีดเนี่ยตรงนี้กดได้เลยนะ ปึ๊กเข้าไป อ้าว เลเวลหกสิบแปดแล้วนะครับผม เอาแล้ว ขึ้นอย่างรวดเร็ว มาก็กดไปเลยครับ อ่ะ ไป ค่อยอัพไป โอเค ไป อัพเกรดไปก่อน อัพเกรดไปก่อน มา ฟาร์มต่อไปเรื่อยนะครับ นี่ไล่ไปเรื่อยครับ แน่นอนเลยทีเดียว อัพเกรดกันไปเลย ห้าสิบ อ่า ขึ้นสีม่วงแล้วพอ ถือว่าใช้ได้แล้ว เอาให้ขึ้นสีม่วงก็พอนะครับ อ่ะ ก็อัพเป็นสีม่วงมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้พลังก็ขึ้นมา พอสมควรเลยนะ อืม ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าไปเทียบกับพลังตัวอื่นๆ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะครับ สามหมื่นห้าพัน เลย สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ ใส่รูนให้เรียบร้อยนะครับผม พลังขึ้นมา สามหมื่นเจ็ดพัน อาวุธนี่ใส่อะไรไปก่อนก็ได้นะ ตอนของเขิงมันไม่มีนะฮะ พลังตอนนี้ก็ สี่หมื่น แล้วนะฮะ ถ้าเรียกว่าเรคอซ่าหาแค่ ห้าพัน เองนะฮะ ถือว่าบู๊กันแทนกันได้เลยนะครับ ก็อัพตัวอื่นๆด้วยนะครับ ไหนๆก็มาทีมเดียวกันแล้ว โอ้สองร้อยสี่สิบอะนะครับ อัพได้อย่างเยอะเลย บอกแค่นี้ โอ้โห เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่ happy มากเลยครับ พลังโคตรเยอะ วันนี้พลังเยอะมากเลยครับ ขึ้นอย่างเยอะเลยอ่ะ สบายๆเลยอ่ะ อ่า อุปกรณ์เนี่ยใส่พวกนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน ให้มันมีพลังนิดนึงนะครับผม อ่ะก็จะมีเรื่อง อ๋อ อัพดาวเนี่ย อัพตัวอื่นบ้างได้ไหมอ่ะ นี่ไง อัพนี้ดีกว่า มาชาโด อันนี้แล้วกัน อัพดาวโปเกมอน หนึ่ง มาชาโดจัดไป โจมตีอยู่ไหน อันแรกครับ จัดไป ตึงเรียบร้อย จัดมานะครับผม ตรงนี้ก็อัพได้นะครับ นี่เป็น rune damage นะครับ ก็ใช้แต้มเนี่ยอัพไป สี่หรือห้าอะไรเงี้ย อัพไปได้นะครับ ตรงนี้ก็หาอัพกันนะครับ ให้เต็มที่เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะ พลังก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาลูนาร่าขึ้นมาแทนเรคอซ่าแล้วกันนะครับผม นี่ น่าจะ น่าจะ work อยู่นะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้าบันโซนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ